ราศีลัคนาราศีพิจิกนะครับในช่วงครึ่งปีหลังนะครับถือว่าดาวประจำตัวของคุณเนี่ยในช่วงนี้นะฮะหรือช่วงที่ผ่านมานะครับยังโคจรอยู่ในตำแหน่งที่อึดอัดบ้างนะครับแต่ว่าในภาพรวมนะฮะดาวประจำตัวของท่านนะครับในช่วงนะฮะหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับหลังจากเข้าช่วงปลายเดือนนะฮะกรกฎาคมนะฮะจำง่ายๆนะฮะช่วงเดือนสิงหาคมนะครับดาวประจำตัวของท่านจะมีตำแหน่งเป็นมหาจักรในภาษาหมอดูนะ มหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่ กว่าจะได้อะไรจะต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงนะแปลว่าบุกบั่นและได้ดีไหมได้ดีนะแต่ต้องเลยหลังจากเมื่อไหร่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงครึ่งปีหลังครับในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมเนี่ยยังอยู่ในเรือนคู่ศัตรูอย่าไปทำอะไร เพราะมีอุปสรรคเยอะจุกจิกเยอะ พื้นฐานดวงเนี่ยพอหลังจาก ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมปุ๊บดาวประจำตัวเป็นมหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่มีโอกาสยิ่งใหญ่ดาวประจำตัวอยู่ในภพลาภะลาภะว่าโชคลาภหรือความสำเร็จเพราะฉะนั้นเจ้าดวงชะตาชีวิตหรือตัวคุณเองนั้นก็จะมีความสำเร็จหรือมีมุมของความมั่นคงเนี่ยนะฮะหลังจากช่วงนะกรกฎาคมปลายเดือนไปแล้วนะเป็นต้นไปถึงจะเป็นมุมที่ดีขึ้นนะครับแต่ภาพรวมแล้วจะต้องพึ่งพาตัวเองนะฮะเพราะว่าโดยภาพรวมในช่วงครึ่งปีหลังครับดาวศุภเคราะห์นะที่เป็นดาวเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ของท่านนะครับยังโคจรอยู่ในมุมอับอยู่ในขณะนี้การหวังพึ่งพิงคนอื่นนะครับอาจจะไม่ได้พื้นฐานดวงในขณะนี้จะต้องพึ่งพากำลังกายกำลังใจของท่านเป็นสิ่งสำคัญเมื่อ มั่นใจตัวเองและคิดว่าตัวเองต้องทำได้มันจะทำได้และทำแล้วประสบความสำเร็จไหมคำตอบคือว่าประสบผลสำเร็จนะครับดาวเกี่ยวกับเนื้องานนะฮะในช่วงเดือนกรกฎาคมหลังจากช่วงกลางเดือนไปแล้วนะฮะดาวการงานเนี่ยนะฮะของท่านเนี่ยมีตำแหน่งโดดเด่นมีตำแหน่งยิ่งใหญ่เช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นแปลว่าการที่จะขยับเขยื้อนการที่จะทำอะไรก็ตามทีนะฮะเกณฑ์ในเรื่องของความสำเร็จเรื่องของการงานก็จะมีมุมของความโดดเด่นกรกฎาสิงหากันยาเนี่ย ช่วงนี้ perfect นะหวังสิ่งใดสมดังใจปรารถนาหวังเรื่องงานได้งานดังใจปองนะ อยากขยับขยายเรื่องของการงานสามารถที่จะทำได้นะแต่ถ้าเป็นไปได้ถ้าร่วมกับดาวประจำตัวคือหลังเข้าเข้าช่วงเดือนสิงหาคมไปจะ the best จะ perfect จะเป็นมุมที่ดีอย่างแน่นอนอาจารย์ขอการันตีเลยนะครับตรงจุดนี้นะซึ่งตรงจุดนี้ครับส่งผลเรื่องของการเงินไหมส่งผลของต่อการเงินที่ดีเพราะงาน มีผลต่อรายได้ แต่ข้อเสียก็คือว่าอะไร ดาวการเงินโดยภาพภาพรวมแล้วเนี่ยดาวการเงินเนี่ยมันอยู่ในมุมของการใช้จ่ายเยอะ หรือพอมีเงินมาปุ๊บเนี่ยเดบิตเข้ามาปุ๊บแต่เครดิตเนี่ยรายจ่ายมันปุบปับฉับพลันมันไปอย่างรวดเร็วนะในพื้นฐานดวงต้องบอกงี้ครับ เพราะฉะนั้นในหลักโหราศาสตร์นะครับ ถือว่าองค์ประกอบของดวงชะตาชีวิตณขณะนี้ปุ๊บเนี่ยนะฮะพอมีเงินปุ๊บนะ ใช้หนี้ใช้หนี้มรณะภาษาหมอดูว่ามรณะใช้หนี้ใช้หนี้สินเก่าๆนะอย่าไปสร้างหนี้สินใหม่ ใช้หนี้เก่าให้หมดเลย ดีนะมีหนี้เท่าไหร่ปุ๊บนะใช้จ่ายกับหนี้อย่าไปสร้างหนี้เพิ่มเอออย่างเงี้ยแก้ดวงนะแต่สมมติอาจารย์กักไว้เก็บไว้ก่อนนู่นนี่นั่นเดี๋ยวมันจะมีเหตุมรณะหายไปโดยโดยเร็วพลันไม่งั้นก็เสียเงินกับสุขภาพร่างกายก็ต้องระวังไว้นิดนึงนะฮะตามนี้นะครับ เรื่องคู่หรือความรักนะฮะ ยังไม่ส่งผลดีนะช่วงต้นปีเอ่อต้นต้นเดือนนะต้นครึ่งเดือนอ่าครึ่งแรกนะครึ่งหลังขอโทษทีครึ่งหลังนะครึ่งปีหลังเนี่ยนะช่วงกรกฎาเนี่ยยังไม่ดีโดยภาพรวมแล้วนะฮะสิงหากันยาจะค่อยๆเริ่มดีขึ้นเรื่องของความรัก ตามดวงแล้วเนี่ยคู่ครองอาจจะเจ็บป่วยคู่ครองอาจจะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพร่างกายอ่าก็เป็นได้หรือมีเกณฑ์ของการห่างเหินกับคู่ครองในช่วงกรกฎาสิงหาคมก็ต้องระวังไว้เป็นพิเศษแต่ถ้าสมมติว่าประคับประคองผ่านมาได้ปุ๊บเนี่ยเข้าช่วงกันยาตุลาไปเรื่องของชีวิตคู่ก็จะค่อยๆเริ่มดีขึ้นตามลำดับครับผมนี่คือหมายตามนี้นะครับเอาละฮะนี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์ในช่วงครึ่งปีหลังนะครับอยากรู้รายละเอียดเรื่องราวต่างๆกดติดตามช่องนี้ไว้หรือถ้าใครอยากปรึกษากับอาจารย์เป็นการส่วนตัวนัดหมายอาจารย์ในที่ แอส ไซน์ นะฮะ horomaster นะครับมีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ